ครับวันนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2558 วันนี้ได้มีโอกาสมา เยี่ยมนะครับเกษตรกร ที่ได้มีโอกาสได้ใช้ซูเปอร์แม็กซ์นะครับเป็นครั้งที่ 2 แล้วยังไงให้คุณลุงช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อ ฉีด3 ครั้งแล้วครับต้องคิดเลย
ลุง เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนลุง
อ๋อผมชื่อทองดีปีกแสงครับ
ลุงทองดีปิกแสง
บ้านเลขที่5/3หมู่ทับ1 2หมู่ทับ1หมู่3ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ตำบล แล้วตรงเนี้ยที่ผืนเนี้ย
อยู่เขตนี้อยู่พรหมพิรามเขตพรหมพิรามหมู่3พรหมพิราม
หมู่ 3พรหมพิราม ก็ลุงได้มีโอกาสใช้ซูเปอร์แม็ก
มีโอกาสใช้สู้แบบ
ฉีดไป 3 ครั้งแล้ว
3 ครั้งแล้วครับ
ประทับใจไหม
ประทับใจ
ประทับใจ
ประทับใจตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้ยาอะไรผสมเลยฉีดนั้นตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยไม่มีบวกอะไรสักอย่าง
ไม่มีบวกอะไรเลยใบขาวอะไรก็ไม่เห็นเป็น
อ๋อ อ๋อแล้วเป็น
<laughs> นอนกอนอนเนินก็ไม่เห็นมี
เหรอแล้วไร่อื่นๆล่ะแปลงอื่นเขาเป็นไหม
แปลงอื่นเขาฉีดเขาว่าหนอนเยอะนี่ไม่เห็นมี
อ๋อของเราไม่มีเลย
ไม่มี
อ๋อ
ใบขาวก็ไม่เป็น
ครับตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
3 เดือนพอดี
3 เดือนพอดีครับเมื่อครั้งที่แล้วเรามาถ่ายเนี่ยเมื่อข้าวอายุ2 เดือน
เขากำลัง
ลุงพอใจไหมเห็นสภาพต้นข้าวแล้ว
ใจ ตอนออกรวงไม่เห็นสวยดีมันขาว รวงมันจะขาวโป้เสมอกันดี
อ๋อครับครับครับลักษณะของต้นข้าวเป็นไงบ้าง
ต้นแข็งแล้ว
ต้นแข็ง เนาะโรคไม่มีกวน
ไม่มีกวน
ครับ
ยางแรงแล้วมีตัวใส่เลย
ครับ ดูนี่รวงเป็นไงฮะ
ดูแล้วรวงมันจะแจ่มใสดี
รวงแจ่มใส แน่นใช่ไหม
นะ
สวยงาม
มันออกเสมอกันดี
ออกเสมอ แต่ละครั้งเนี่ยใช้กี่ขวด
3 ขวด
3 ขวดเนาะ ครับ โอเค
17 ไร่3 ขวด
17 ไร่3 ขวด น้องรัฐมีอะไรจะถามไหม
ไม่เห็นลุงบอกว่าตอนแรกลูกหลานก็ว่าเนอะลุงเนาะว่าไม่ใส่
ว่า
<laughs> นะ
ใส่ยาฆ่าแมลงหนูไม่มาช่วยฉีดอีกแล้วนะ
อ๋อ
จะเป็นใบข่าวของเขาเป็น
อ๋อ
ก็ไม่มีแล้วก็
ลูกหลานว่า
ว่าแล้วก็
ผมไม่เชื่อ
คนข้างเคียงก็เขาว่าฉีดกันมีก็นอนของเขาของเราไม่มีก็ เดี๋ยวนอนนะอะไรบอกก็ไม่เห็นมี ก็ไม่เห็น
ตอนแรกก็ต้านกันนะใช่ไหมแต่หลังจากนี้หลังจากนั้นมาถึงวันนี้สนับสนุนหรือยัง
ตาม นับหนึ่งแล้วลูกก็ไม่เห็นว่าเรียบร้อย
ลูกก็ไม่ว่าไงสนับสนุนแล้ว
เก็บเลย
โอเค
ก็ไปฉีดแปลงโน้นเลย
แปลงข้างๆแปลงข้างๆนี่เห็นลุงว่าเป็นยังไงนะ
แปลงนี้เป็นไงครับ ของชาวบ้านข้างๆ
ที่นอน
ปลูกหลังกัน
มีนอนนะปลูกที่หลังกันวันเดียวหวานที่หลัง
ที่หลังวันเดียว
เขายังเขียวอยู่
ม
ยังเขียวอยู่เลย
แต่เขายังเขียวอยู่เลยอืม
โอ้ช้ากว่าเราเนาะ
อืมค่ะ
มีหนอนด้วยใช่ไหม
มีแปลงนี้มีแล้วใบขาวก็เป็นเขาก็ฉีด
ใบขาวด้วย
เขาก็ฉีด
โอเค
นี่ใบแห้งหมดแล้ว
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงมากๆเลยเดี๋ยวเก็บเกี่ยวแล้วเดี๋ยวไงเราโทรถามกันนะว่าต่อไร่
ครับ
จะได้เท่าไหร่
ครับ
นะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ